ครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้พามาดูไอ้ไอ้อิดเสี่ยอีทหวานเข่านะอิดนะ อ่าแช่แช่หนึ่งคืน ไว้บนบกจะจะคืน สองคืนเจ้เอาเข่า เข่ามันที่เป็นยังไงเป็นยังไงถุงเลี้ยงไส้จากกิโลเนี่ย
นี่มันบ่พอแต่เด้ใส่ซ้ำนี่
เจ้
ใส่ถุงละยี่สิบโล
อ๋อครับครับครับ
ยี่สิบโลนี่ไว้ล่างออกไว้ข้างนอก
เจ้ ไหนดูดิ เอ้าก็ดีเอาเขางอกดีด้วยเนี่ย
นี่แล้ว
ไหนดูดิโอ้พอดีพอดีท่านเนี่ย
พอดี
ครับโอ้พอดีเลยเนี่ย โอ้พอดีพอดีพี่น้องเนี่ยพอดีนะยินนะ
ครับพอดี
คนคนพอดีเลยยินท่านเนี่ย อันนี้ โมเมนต์จังไหนเนี่ยเอาไว้แช่น้ำหนึ่งคืน เอาไว้กำหนดสองคืนนี่เนี่ย นี่โอเค เอาเอียงเนาะเนี่ยเอียงเนี่ย เอาแมคโคร เดี๋ยวแมคโครพี่น้องแมคโครสิ เอาขึ้นรถเทรลเลอร์เอา พอดีมาเจอรถแมคโคร โคมาสูพีซี โคมาสูพีซีสองร้อย เจ้ารถแมคโคร นะครับขึ้นรถเทรลเลอร์ เอามา ไปเฮ็ดฝายอ่ะเนี่ยครับไปเฮ็ดฝายเสร็จแล้วแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนเทปูน เอาไป นี่พี่น้องดูขั้นตอนการขึ้น รถเทรลเลอร์ โคมัสุ โคมัสุพีซี สองร้อย ฮะ ขึ้นเทรลเลอร์นี่แล้ว ขึ้นไรวะขึ้นน่าจะได้ออกไป ดูยังไง เดี๋ยวดูจราจรกันนะเดี๋ยว มามามาเร็วเร็วเร็ว มามาไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไปยังไงเร็วเร็วเร็ว เอาค่อยๆขี่นะไปเย็นเย็น ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่ไป ครับครับเดี๋ยวไปโค้ขึ้นเนี่ย ขับไป อ่าไป เตรียมวันพี่น้องครับนี่นะครับเตรียมวันนะครับ เตรียมวันข้าวนาปลังพี่น้องอันนี้คือครุบพี่น้องครุบนี่ นะครับนี่ มันเอาอีทุบพี่น้องครับนี่นะครับอีทุบหนามทุเรียน นะครับ ครุบภาษาไทยเอิ้นครุบพี่น้องครุบย่ำนานะครับ นะครับมันเอาเอิ้นอีทุบ นะครับเอิ้นหนามทุเรียนก็ได้พี่น้องนี่รถ รถไถก็ที่เอาล้อใส่ นี่พี่น้อง นะครับขางละสองล้อนะครับป้องกันในลมพี่น้องพอดีไปเจอนะลมเนี่ยแต่ว่ามันหนักหนักเครื่อง นะครับมันหนักเครื่องพี่น้องถ้าเกิด นะครับ เครื่องที่ใส่กับ นี่เบิ้งพี่น้องนี่เท่าใดนี่ นี่มาเบิ้งนี่พี่น้องนี่ นะครับ ร้อยสิบสิพี่น้องนี่ร้อยสิบ มาครับนี่ นะครับ นี่พี่น้องเรียกเรียกเครื่อง นี่ครับนี่ เป็นร้อยสิบแล้วพี่น้องนี่ นะครับ ร้อยสิบ นะครับถ้าเป็นเก้าหาก็ได้อยู่พี่น้องนะครับนี่ นะครับ นี่ก็ นี่เครื่องดึงน้ำพี่น้องนี่ดึงน้ำนี่ นี่ นะครับทางเครื่อง นี่นะหกพี่น้องหกคูณยี่สิบสอง นะครับหกคูณยี่สิบสองสายพานกันเท่าไหร่เนาะพี่น้องนี่ โมเมนต์สองเมตรห้าสิบพี่น้องนี่สายพานยาวครับนี่ นะครับสายพานยาว นะครับสายพานยาวน่าจะสองเมตรห้าสิบ นะครับเดี๋ยวไปดู นะครับใส่หน้าเสียยิดพี่น้องว่านเขา สรุปก็คือ นะครับ เอารถไถน้อยนะครับรับจ้าง ทำนาก็คือ รอบแรกนี่ก็คือไถหัว นะครับไถหัวหมูพี่น้องนะครับเอาผ่านหัวหมูไถก่อนนะครับไถไว้แล้วก็เอาคลุบ ลงย่ำนะสุดท้ายก็เอายี่เหือนลง นะครับไร่ละแปดร้อยพี่น้องว่านในพร้อมพี่น้องบางคนเนี่ยบ่เข้าใจว่า พร้อมหวานนะกับ กับว่านในพร้อมนี่มันคนละความหมายได้พี่น้อง คนละความหมายนะครับ เรียนเป็นไหนเขาเกิดดีแท้เนี่ย
ไอ้เนี่ย
โอ้เขาเกิดดีนะ ครับครับใครแน่ไหนดีดีได้เนี่ย เสียวันวานหลายมันไดเนี่ยพันเขาวันวันมาจากถุง
เจ็ดสิบโลเนี่ย
เจ็ดสิบโลเจ๊พอดีนะน้าน้าเท่าไหร่
นะสามไร
ตามลายเจ็ดสิบโลเจ๊
ดีหมด
บ่ บางคนเขาจะวานในไร่หนึ่งนะวานยี่สิบโลเนี่ยเจ้าวานบ่ฮอดยี่สิบโลเนี่ยเจ้าอ๋อเจ็ดสิบโลพอดีแล้วพอดีพอดีวานเพื่อร้อยหนึ่งสิบสิบกิโล วานสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมเนี่ยพอดีผมว่า นะครับ
มันก็บ่เกิดเกิดเนาะ
แมนแมนวานเพื่อจากน้อยนึง บางคนได้วันหนาพูดเนี่ยเขาเป็นมาก้าเนี่ยไม่แม่นว่าวันหลายไม่ได้หลายเนี่ยต้องวันเนี่ยพอดีนะเลยตะเลียนนะ บางคนได้วันหนาพูดเนี่ยโอ้ยบางคนก็เอาวันบางพูดก็พอดี สักนี่แหละครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะพอดีตะเลียนกับวันประมาณยี่สิบเพื่อไว้สิบกิโล
พอดีบ่ได้ดอกเพราะว่าแนวใดก็ได้
อ่าต้องเพื่อนะต้องเพื่อนะ อ่าโอเคนี่มาเบิ่งเสียยึด
แต่พอเรียนบ่เกิดเนาะ
ครับแมนแมน
นกหนูปูปีก
ครับแมนแมน
บ่เกิดปีกเนาะ
อ่าเผื่อไว้จากน้อยนึงนะครับครับเผื่อไว้จากน้อยนึง
แล้วมันเกิดแต่ที่แน่อยู่ละ
ครับครับแมนแมนถูกต้องเลย ครับครับเผื่อไว้จากน้อย ครับ ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเสี่ยอี๊ด หว่านเข่าพี่น้องนะครับหว่านข้าว เราใส่เข่าเข่าอีหยังเนี่ยสิบสี่ป่ะ เออสิบสี่มาตรฐานนะ บ้านเฮาใส่หลายนะ
เนี่ยปีไกเนี่ย
เตี้ย
นะสามไร่นี่ที่กันสาม
เตี้ยโอ้ตาลินเนี่ยยินข่าวอยู่
ที่กันสาม
โอ้ ที่ตันสามแสดงว่าตันตันกว่าๆเนี่ยนะเจ้านะ โอ้เนี่ยนอนหาดเลย ครับครับเขา ไร่ละตัน มาตรฐาน ไร่ละตันกว่านะตาลินนะของเจ้าเนี่ย ถือว่าดีมากตาลินของเจ้าดีมากเลย ตาลินเนี่ยนา นาสามไร่นะครับ ปีแล้วเกี่ยวเขานาปางได้สี่ตันเนี่ยตาลิน สี่ตันกว่าพี่น้องประมาณไร่ละ ตันสามตันสี่เอา นะครับค่อนข้างได้ดีพี่น้องข้าวเหนียวกอขอ หนึ่งสี่นะครับ วันนี้ก็เลยมาเบิ้งเนี่ยพี่น้องมาเบิ้งเสี่ยอี๊ดหว่านเขาเจ้าของพี่น้องไปรับจ้างเพื่อน เพิ่งมีเวลาหว่านเขาเจ้าของพี่น้องครับเนี่ย นะครับ สรุปก็คือนะครับ ทีมงานเสี่ยอี๊ดนะครับรถไถน้อยรับจ้างทำนาพี่น้อง ไร่ละแปดร้อยคือหว่านให้เจ้าของนาพร้อมพี่น้องนะครับขั้นตอนแรกคือเจ้าของนาก็สูบน้ำเขาเขานะ นะครับเสี่ยอี๊ดก็ที่เอาทีมงานมา ไถผ่านรอบแรกไถผ่านหัวหมูพี่น้องนะครับไถผ่านหัวหมูแช่น้ำไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะค่อยเอาไอ้ นะครับ เอาคลุบพี่น้องคลุบย่ำนาหรือ นะนะครับ นี่แหละพี่น้องคลุบคลุบย่ำนาลงนะครับ นะครับ เนี่ยพี่น้องบอกครับมันที่มันที่เปลี่ยนกี่ตัวเหรียญเสียพี่น้องครับนี่ เนี่ยเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งการทำงานของรถไถน้อยกับรถไถใหญ่ ต่างกันนี่พี่น้องรถไถใหญ่นี่คือมันได้ความเร็วความแรงนะครับ แต่ความละเอียดมันก็สู้รถไถน้อยบ่ได้พี่น้องครับนี่นะครับ รอบแรกคือ นะครับ ไถผานหัวหมูกันพี่น้องนะครับเจ้าของนาสูบน้ำเขาแปลงนาเสร็จนะครับ เอาผานหัวหมูมาไถ นะครับ ไถเรียบร้อยแล้วก็เอาขุบลงยำพี่น้องนะครับขุบลงยำ เสร็จแล้วก็เอาเอาเอาอีเหินพี่น้องอีเหิน อีเหินลง นะครับ ลงกวาดแปลงนาให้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 แปลงนาเสมอ แล้วก็เฮ็ดร่องน้ำให้พร้อมพี่น้องครับเฮ็ดร่องน้ำให้พร้อมนะครับ จากนั้นเพิ่นก็นะครับที่บอกเขาอย่างพี่น้องเอาข้าวปลูกลงน้ำเมื่อใดนะพี่น้องนะครับแล้วก็มาดูข้าวปลูก ข้าวปลูกแตกบ่นะครับข้าวปลูกไอ้งอกดีบ่นะครับคัดข้าวปลูกพัน งอกดีเขาก็ ให้ทีมงานเพิ่นหว่านได้พี่น้องทีมงานมันจะเบิ่งเองนะครับ นะครับหว่านเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพี่น้องมันก็มีสองระบบก็คือ นะครับหว่านก่อนจะค่อยเปียงน้ำพี่น้องหรือเนี่ยพี่น้องเปียงน้ำแล้วก็หว่านเลยก็ได้พี่น้องครับเนี่ยมันแข็งคือเก่านะครับ นะครับได้ทั้งสองแบบพี่น้องนะครับ ภาคกลางนี่เขาระบบนี่เขาว่านน้ำหลายๆเดี๋ยวพี่น้องว่านเสร็จปั๊บเขาก็จะค่อยเปรี้ยงน้ำออกนะครับบ้านเฮานี่ บางนะครับส่วนมากก็จะเป็นเปรี้ยงน้ำไม่แห้งก่อนยังค่อยว่านพี่น้องนะครับขอย่านย่านมันบ่เกิดกันพี่น้องนะครับแต่ว่าก็ นะครับ มีผลบ่ต่างกันดอกพี่น้องว่าแต่พี่น้อง ต้องลดน้ำออกจากแปลงนาให้แห้งนะครับ นะครับปรับน้ำให้มันให้มันให้มันเสมอ ถ้าน้ำขังเนี่ยพี่น้องเปรี้ยงน้ำออกแล้วค่อยว่านนะครับหม่องที่เป็นหลุมเป็นหนองเนี่ยนะครับ น้ำมันยังบ่แห้งอ่ะบ่เกิดด้วยครับพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องว่านนะครับน้ำยังน้ำมันยัง น้ำยังได้แปลงนานะครับมันยังบ่ได้แห้ง นะครับพอว่านเสร็จปุ๊บเขาเปลี่ยงน้ำออกน้ำแห้งเบิดทั้งแปลงเนี่ยมันก็เกิดด้วยครับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นน้ำหวานน้ำตมนี่คือพี่น้องต้อง หลังจากว่านเขาแล้วเนี่ยนะครับต้องลดน้ำออกจากแปลงนาให้เบิด ทุกจุดนะครับ เขาเขาจะเกิดได้พี่น้องนะครับเขาจะเกิดครับ แบบนี้คือสรุปก็คือนี่แหละพี่น้องเสี่ยอี๊ดทีมงานเสี่ยอี๊ด รับจ้างทำนานะพี่น้องไร่ละแปดร้อยบาทว่านให้พร้อมได้พี่น้อง นะครับแปดร้อยบาทเนี่ยคือว่านเขาให้เจ้าของนาพร้อม บางคนสอบถามมานะครับไร่ละแปดร้อยพร้อมว่านนี่คือว่านให้พร้อมบ่หรือว่า นะครับให้เจ้าของนาเพิ่นว่านเองนะพี่น้องหาคนมาว่านเองนะบ่แม่นนะครับก็เลยเลยมาสอบถามพี่น้องให้ เข้าใจกันนะครับก็คือแปดร้อยบาทนี่คือ ว่านให้พร้อมพี่น้องครับนี่นะครับทีมงานเพิ่นที่ว่านเขาให้เฮาพร้อม เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจที่จะนะครับทำนาปีและนาปลังนะพี่น้องลองมาติดต่อไว้เพราะว่ามันก็ นะครับต้องขึ้นคิวไว้ครับพี่น้องนะครับบ่สามารถที่จะโดดคิวได้นะครับผู้ใดที่ นะครับสนใจจากฤดูกาล ทำนาปีที่ไหนพี่น้องนะครับเริ่มเดือน นะครับพฤษภามิถุนาพี่น้องกรกฎานี่นะครับ นะครับก็มาแจ้งคิวได้พี่น้องนะครับกับเสี่ยอี๊ดนะครับมาสอบถามได้ที่ นะครับ ลานพระปูห่มขาวนี่นะพี่น้องนะครับนะครับถ้าหาได้บ้านเสี่ยอี๊ดอยู่ข้างไหนพี่น้องนะครับอยู่ เอาง่ายๆก็อยู่ซี่ครับพี่น้องอยู่นะครับบ้านเสี่ยอี๊ดอยู่นะครับทางเข้าวัด วัดป่าเนี่ยพี่น้องนะครับ วัดป่าบุพนิมิตสถิต ธรรมนะครับ บ้านหันหมู่ที่ห้านะครับพี่น้องตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องก็มาติดต่อได้นะครับที่ บ้านเราอยู่แถวหน้าวัดนะพี่น้องนะครับ อยู่แถวหน้า หน้าวัด หน้าวัดป่าพี่น้องนะครับหรืออยู่ข้างๆนะครับร้านพระปูผมขาวอยู่นะพี่น้องนะครับมาติดต่อสอบถามได้นะครับใครใครสนใจ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูทำนาปังพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดเสร็จเฮ็ดเสร็จแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้องเหลืออีก ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฤดูเก็บเกี่ยวกู้ข้าวกับเบิดแล้วพี่น้องนะครับส่วนมากที่ตากข้าวกันจะเป็น นะครับช่วงข้าวนาปีนะครับข้าวนาปังแล้วบ่ค่อยตากข้าวกันดอกพี่น้องนะครับ ตากนิดน้อยคือตากเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้องแต่ว่าข้าวนาปีเนี่ยส่วนมากที่ตากกันนะครับ นะครับขายสดส่วนหน่อยพี่น้องนะแต่ว่า นะครับถ้าเกิดเป็นข้าวนาปังนี่คือส่วนมากขายพี่น้องนะครับขายขาย นะครับขายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะตากไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับตากส่วนหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ก็เลยมาเยี่ยมชมเสี่ยอี๊ดนะครับพี่น้องในการนะครับหว่าน หว่านข้าวนาปังพี่น้องหลังจากที่ไป นะครับ ไปรับจ้างเฮ็ดนาให้พี่น้องเฮาอยู่หลายแปลงอยู่พี่น้องจนบ่มีเวลาเฮ็ดนาเจ้าของนี่พี่น้องครับนี่นะครับ นี่ นะครับนี่ก็จะเป็นแปลงข้าวโพด นี่พี่น้องแปลงข้าวโพด ฮะ มันได้จะได้จะได้กินข้าวโพดเนี่ย สงกรานต์ได้กินมาสงกรานต์เนี่ย เต้กำลังออกอ๋อออกแล้วพี่น้องออกแล้วเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยเย็นนะข้าวเหนียวนะ
เดี๋ยวเขาวันครับ
อ๋อเหลืองเหลืองเต้ อ๋อข้าวโพดเหลืองพี่น้องข้าวโพดเหลืองแซ่บบ่ข้าวโพดเหลืองเนี่ย
วันเลยถึงมันมัก
เต้
มันร้อนหมดวัน
ข้าวโพดเหลืองเขาเขาไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดขนมของหวานเหมือนกันแม่นบ่ เต้เอาพี่น้องนะใครสนใจข้าวโพดนะเย็นนะ เร็วๆนี้มาเร็วๆนี้นะ ขายโลเท่าไหร่เนี่ย ขายโลเท่าไหร่เนี่ยขายสดบ่ เต้บ่มีเวลาดูแลเต้ โอ้ไปรับจ็อบไปรับจ้างเฮ็ด นาให้พี่น้องเขาจนไม่มีเวลาเบิ่งข้าวโพดเจ้าของเขา นะเย็นนะ อ่ะครับไป